ลำห้วยคริตตี้ในสายตาของเด็กๆยังคงเป็นสายน้ำที่สร้างรอยยิ้มและความสุข 20 กว่าปีบนความกลัวผลกระทบจากสารตะกั่วที่ปนเปื้อนในลำห้วยอาจไม่ใช่คำตอบเมื่อชีวิตของผู้คนที่นี่แทบไม่มีทางเลือก
ก่อนที่เราจะมาฮะเราก็คิดว่าเอ้ยกลัวนะเอ้ยไปเล่นน้ำแร่น้ำตะกั่วน้ำสารตะกั่วที่บ้านเราอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันได้เหรอ ก็เลยมาตัดสินใจมาก็มาเห็นเด็กๆฮะเล่น แล้วพอเรารู้ไหมว่า ต้นตอของน้ำเนี่ย
ช้างเป็นคนสุรินทร์เขาอยากมาเรียนรู้วิถีชีวิตของผู้คนที่คริตตี้เช่นเดียวกับเพื่อนคนอื่นๆซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม Connect Phase 2 Social Movement Week for All จัดเส้นทางเรียนรู้คริตตี้ล่างดีจังฝากรักกับลำห้วย
ทอดเหรอ
ไอ้มะเขือพวง
กินก่อนได้ไหมก่อนต้มกินได้ไหม
ได้
นี่เป็นโอกาสดีที่เด็กๆได้ร่วมถ่ายทอดเรื่องราวในชุมชนของพวกเขาด้วยตัวเอง
ใช่โรยกับส้มตำเหมือนเม็ดถั่วเหมือนเม็ดกระถินเลย เราไปแกะโรยส้มตำดีกว่าเนาะ
ที่นี่เขากินไหม
ไม่กินครับไม่กิน
จริงเหรอ บ้านเราเขาไปใส่แกงได้อะ
เรามองเห็นกุ้งไหมในน้ำมองเห็นเนาะต้องเห็นตัวกุ้งก่อน
มองเห็นครับ เห็นครับ
ลงไปเล่นมันเป็นพื้นที่ของเขาเขาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เขาก็ต้องใช้ชีวิตเขาอะกับสิ่งปัญหาที่เกิดขึ้นอะให้มันอยู่ด้วยกันให้ได้ เนาะใช้ชีวิตปกติของเขาไปเขาคงเลือกไม่ได้ไม่มีแหล่งน้ำอื่นที่เขาจะสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ผมว่านะ เพราะมันมีแค่เนี้ยลำห้วยลำเดียวเนี่ยที่เขาใช้ประโยชน์คนชาวบ้านทุกคนมาใช้ประโยชน์จากตรงนี้
มิกคือหนึ่งในลูกหลานชาวคริตตี้เขาเกิดมาในยุคที่ชุมชนเริ่มได้รับผลกระทบจากเหมืองตะกั่ว จนมลพิษที่ปนเปื้อนเปลี่ยนวิถีชีวิตผู้คนที่นั่น เขาผ่านช่วงเวลาที่คนรุ่นพ่อแม่ต่อสู้เรียกร้องความเป็นธรรม สิ่งนี้เป็นแรงผลักให้มิกเรียนจบกฎหมาย และเขาไม่อยากเห็นชุมชนไหนต้องตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกันกับคนที่คริตตี้อีก
กรณีคริตตี้เนี่ยเป็นกรณีตัวอย่างที่ชัดเจนว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันต้องต่อสู้ ร่วมไม่ใช่ต่อสู้แบบเดี่ยว ดังนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลา 20 ปี 20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยครับชาวบ้านไม่เคยต่อสู้โดยลำพังเลย เราอยากให้ฟื้นฟูลำห้วย ด้วยความสัตย์จริงอะครับ ด้วยความจริงใจ เพื่อให้ลำห้วยกรณีคริตตี้เนี่ยกลายเป็นกรณีการฟื้นฟู ของเสีย ในสิ่งแวดล้อมที่ เป็น มาตรฐานเป็นพื้นที่ตัวอย่างของการ ฟื้นฟู ของเสียในสิ่งแวดล้อมให้กับประเทศไทยได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คงเป็นเรื่องยากที่จะเห็นการฟื้นฟูลดการปนเปื้อนของตะกั่วในสิ่งแวดล้อมให้กลับสู่ภาวะปกติ แต่สิ่งที่คนรุ่นก่อนคาดหวังและร่วมกันต่อสู้ ก็เพื่อให้ลูกๆหลานๆของพวกเขาได้ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย ไม่หลงลืมวิถีวัฒนธรรม ท่ามกลางปัญหาที่ส่งผลให้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิม พงเมฆล่องเส้ง Thai PBS รายงาน